สวัสดีครับ วัดทุ่งโพธิ์เด้อ มื้อนี้ ร่วมแรงแข่งขันซอยกัน บูรณะสถานที่พื้นวัด เทิงพระสงฆ์เทิงฆราวาสซอยกันเต็มที่ครับ รถไถก็มีมาดันครับ เพราะว่าทุบ สมัยแต่ก่อนเคยก่อ เป็นกลมๆรอบต้นไม้ไว้ บัดนี้เพิ่นสิมาเอาออกปรับให้ เป็นพื้นเรียบทั้งเบิดครับ ในเขตวัดที่ว่าเฮ็ดเป็น ก่อกลมไว้พื้นฐานไว้ วัดทุ่งโพธิ์เด้อครับ วัดทุ่งโพ ตอนนี้รถไถกำลังดันครับ อ่ะ สำนีเนาะครับเนาะ